สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ต้องบอกว่าวันนี้ดุเดือดเลือดพล่าน และเป็นข่าวดีที่สุดในรอบปีของพี่น้องชาวไทยครับ วันนี้ผมมีรายงานด่วนชนิดที่ว่าสะใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอน เพราะล่าสุดมีรายงานยืนยันเข้ามาแล้วว่า กองทัพไทยของเราไม่เพียงแค่ตอบโต้ แต่เป็นการรุกฆาตครั้งใหญ่ จนเขมรแตกพ่ายไม่เป็นท่า ประเด็นใหญ่ที่สุดในวันนี้คือการที่ทหารกล้าของไทย สามารถบุกยึดค่ายตชดกลางบ้านหนองจาน ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด พร้อมทั้งปฏิบัติการปิดตายถนนขึ้นเขาพระวิหาร และถล่มคาสิโนที่เป็นแหล่งทุนสีเทาจนเละเป็นจุ่น และที่สำคัญที่สุดคือการยืนยันตัวเลขการยึดพื้นที่คืนได้สำเร็จถึง 15 จุดยุทธศาสตร์ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรฮุนเซนจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ขนาดไหน เรามาเจาะลึกกันทีละประเด็นแบบม้วนเดียวจบครับ ดนตรีประกอบที่ตื่นเต้นและเร้าใจเริ่มดังขึ้น เรามาเริ่มต้นที่จุดที่ถือเป็นไฮไลท์ของชัยชนะในครั้งนี้กันก่อนครับ นั่นคือสมรภูมิบ้านหนองจานครับคุณผู้ชม ต้องเท้าความก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนที่เขมรพยายามจะเข้ามาสร้างอิทธิพล สร้างฐานที่มั่นมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะการตั้งค่ายตชดของกัมพูชา เพื่อใช้เป็นฐานในการกดดันชาวบ้านและทหารไทยในพื้นที่ แต่ล่าสุดครับ จากยุทธการศตวรรษที่กองทัพภาคที่ 1 ได้เปิดฉากขึ้น เป็นระยะเวลากว่า 20 วันแห่งความอดทน ในที่สุดผลแห่งความพยายามก็สำเร็จผลครับ รายงานระบุชัดเจนว่า ทหารราบของไทยร่วมกับหน่วยรบพิเศษ ได้ทำการเข้าเคลียร์พื้นที่ เข้าตีแบบสายฟ้าแลบ จนทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ที่ค่ายตชดบ้านหนองจาน ต้องทิ้งอาวุธและหนีตายกันอลหม่าน ภาพที่น่าประทับใจที่สุด และผมเชื่อว่าจะต้องถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ คือภาพของทหารไทยเราทำการเชิญธงชาติไทย ขึ้นสู่ยอดเสากลางค่ายตชดเก่าของเขมรครับ นี่คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การยิงปะทะแล้วจบไป แต่มันคือการปักปันเฉดแดนด้วยเลือดเนื้อและความกล้าหาญ เสียงเพลงชาติไทยที่ดังกึกก้องในพื้นที่บ้านหนองจานวันนี้ มันมีความหมายมากกว่าครั้งไหนๆ เพราะมันคือการประกาศว่าที่นี่คือแผ่นดินไทย และใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารุกล้ำ พื้นที่บ้านหนองจานนี้ไม่ใช่แค่จุดยุทธศาสตร์ธรรมดา แต่มันอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านโจกเจยของฝั่งเขมร ซึ่งในอดีตเคยเป็นพื้นที่ค่ายอพยพ แต่พอสงครามจบเขมรกลับไม่ยอมออก พยายามจะเนียนยึดเป็นของตัวเองมานานกว่า 30-40 ปี แต่วันนี้ครับ จบสิ้นแล้ว ไทยเรายึดคืนได้100%เต็ม ไม่เหลือตอ ไม่เหลือฐานของเขมรแม้แต่ฐานเดียว ขยับมาดูกันที่อีกหนึ่งจุดที่สะใจไม่แพ้กันครับ นั่นคือเขาพระวิหารและพื้นที่โดยรอบ สถานการณ์ที่นี่ต้องบอกว่าเละเทะครับ แต่เป็นฝั่งเขมรนะที่เละเทะ เพราะจากการรายงานล่าสุด กองทัพไทยได้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการปิดตายเส้นทางลำเลียงพลของเขมรครับ โดยเฉพาะเส้นทางหลักที่จะขึ้นสู่ตัวปราสาทเขาพระวิหาร เราได้ทำการทิ้งระเบิดทำลายล้างสูง ที่แหล่งข่าวเรียกว่าไข S6 ขนาด 500 ปอนด์ลงไปที่บริเวณไหล่เขาด้านล่างช่องบันไดหัก หรือช่องขานม้า ผลปรากฏว่าถนนขาดสะบั้น รถถัง รถลำเลียงพล หรือแม้แต่รถกระบะส่งเสบียงของเขมรไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้อีกต่อไปครับ นี่คือยุทธวิธีตัดเสบียงตัดกำลังบำรุงที่เหนือชั้นมากครับ เมื่อขึ้นไม่ได้ก็ลงไม่ได้ ทหารเขมรที่อยู่ข้างบนตอนนี้ก็เหมือนติดอยู่ในกรงขัง จะสู้ก็ไม่มีกระสุนเติม จะกินก็ไม่มีข้าวส่ง สภาพจิตใจตอนนี้คาดว่าน่าจะย่ำแย่ถึงขีดสุด และที่สำคัญครับ ไม่ใช่แค่ถนน แต่คาสิโนและแหล่งอบายมุขรอบๆเขาพระวิหาร ที่พวกนายทุนจีนสีเทาและนายพลเขมรร่วมมือกันสร้างไว้ ก็โดนหางเลขไปด้วย รายงานระบุว่ามีการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่และเครื่องบินรบ จนอาคารพาณิชย์และคาสิโนหลายแห่งเสียหายยับเยิน บางจุดไฟลุกท่วมมองเห็นได้จากฝั่งไทยชัดเจน นี่คือการทำลายท่อน้ำเลี้ยง ทำลายแหล่งซ่องสุมที่ใช้บังหน้าทางทหารอย่างแท้จริงครับ มาสรุปตัวเลขความสำเร็จที่น่าขนลุกกันครับ จากปฏิบัติการครั้งนี้ กองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่คืนและควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จถึง 15 จุด ผมจะไล่เรียงให้ฟังชัดๆทีละจุด เพื่อให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทยเราครับ 1. ช่องอานม้า ยึดได้เสร็จสรรพ 2. ซำแตร ควบคุมพื้นที่ได้สมบูรณ์ 3. ภูมะเขือ จุดสูงคมที่เรากลับมาคุมเกมได้ 4. ช่องจอม เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย 5. ช่องเปลว ไร้การต่อต้าน 6. ช่องระยี ทหารไทยตรึงกำลังแน่นหนา 7. ช่องสงำที่เคยมีโดรนบินว่อน ตอนนี้เงียบกริบ 8. ปราสาทตาควายธงชาติไทยโบกสะบัด 9. ปราสาทตาเมือนทม เราคุมเกมได้ทั้งหมด 10. ช่องสายตะกู สงบราบคาบ 11. บ้านคลองแผง ยึดคืนสำเร็จ 12. บ้านหนองย่าก้าวอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญ 13. บ้านหนองจานที่เราเพิ่งเจาะลึกไป ยึดค่ายตชดได้ 14. บ้านคลองหาด ปลอดภัย 100% 15. คาสิโนทมดาจังหวัดตราด ที่นาวิกโยธินเราเข้าไปขึงลวดหนามโชว์ พูดถึงโซนภาคตะวันออก กองทัพเรือและนาวิกโยธินของเราก็ผลงานชิ้นโบแดงไม่แพ้กันครับ ที่ด่านทมดาจังหวัดตราด นี่คือความเก่าของทหารเรือไทยครับ มีการนำลวดหนามหีบเพลงเข้าไปวางกั้นแนวเขตแดนแบบชัดเจน ชนิดที่ว่าวางทับหน้าด่านเขมรกันเลย เป็นการบอกไกลๆว่าเข้ามาสิ ถ้ากล้าก็ลองดู
ซึ่งผลปรากฏว่าทหารเขมรเงียบกริบครับ ไม่มีการออกมาโวยวายหรือต่อต้าน เพราะรู้ดีว่าถ้ายิงมาเจอของจริงแน่นอน แถมยังมีคลิปหลุดออกมาจากพวกจีนเทาในพื้นที่ ร้องโอดครวญว่าธุรกิจพังพินาศ เพราะไทยปิดด่านและถล่มกดดันอย่างหนัก สมน้ำหน้าครับ จะมาหากินบนแผ่นดินเรา หรือใช้พื้นที่เพื่อนบ้านมาคุกคามเรา มันต้องเจอแบบนี้ กลับมาวิเคราะห์สถานการณ์ฝั่งฮุนเซนและกองทัพกัมพูชากันน่านครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสั่นคลอนอย่างหนัก การที่ไทยตอบโต้รุนแรงและแม่นยำขนาดนี้ มันผิดแผนที่เขมรวางไว้ครับ เขาอาจจะคิดว่าไทยจะแค่ประท้วงหรือยิงเตือนเบาๆ แต่รอบนี้เราจัดหนักของจริง มีรายงานว่างานศพทหารเขมรผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ยอดเสียชีวิตน่าจะไม่ต่ำกว่า 400 นาย จากการปะทะตลอดแนวชายแดน นี่คือความสูญเสียที่ปิดไม่มิด แม้สื่อเขมรจะพยายามเงียบ แต่ชาวบ้านเขารู้ดี เสียงร้องไห้ระงมทั่วหมู่บ้านชายแดนฝั่งโน้น เป็นเครื่องยืนยันความพ่ายแพ้ได้ดีที่สุด และประเด็นที่น่าจับตามองต่อไปคือ เนิน 745 และช่องบกครับสองจุดนี้อาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปที่กองทัพไทยจะต้องเช็คบิลให้จบ แม้ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ยึดแบบเบ็ดเสร็จเหมือน 15 จุดแรก แต่การปิดล้อมและการกดดันทางอากาศ ก็ทำให้ทหารเขมรในจุดนั้นแทบจะขยับตัวไม่ได้ ขาดทั้งเสบียง ขาดทั้งกำลังใจ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับ เราจะได้ยินข่าวดีจาก 2 จุดนี้แน่นอน คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ตอนนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อไหร่ที่ไทยเราเอาจริง เมื่อไหร่ที่สยามเมืองยิ้มเลิกยิ้ม แล้วหันมาจับปืนศัตรูหน้าไหนก็ต้านทานลำบาก กองทัพไทยเรามีทั้งศักยภาพ อาวุธยุทโธปกรณ์ และที่สำคัญคือหัวใจของนักรบ ที่พร้อมจะปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินแม่ การยึดค่ายตชดที่หนองจาน การถล่มถนนเขาพระวิหาร มันคือบทเรียนราคาแพงที่เขมรต้องจำไปอีกนาน ว่าอย่าได้คิดมาแหยมกับราชอาณาจักรไทย สุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคน ร่วมกันส่งกำลังใจไปให้ทหารหาญที่แนวหน้าครับ พวกเขาคือรั้วของชาติที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อให้พวกเราได้นอนหลับสบาย พิมพ์คำว่าสู้สู้หรือกองทัพไทยจงเจริญ ลงในคอมเมนต์ เพื่อเป็นพลังใจให้พวกเขากันนะครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารด่วนๆแบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ